สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับสารสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ทำให้ Transpire Radiance Serum มีความโดดเด่นมากกว่าเซรั่มอื่น นั่นก็คือสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส หรือ Pine Bark Extract ซึ่งสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศส มีสารสกัดที่มีประโยชน์อยู่หลายชนิดโดยเฉพาะ Pycnogenol ซึ่งถือได้ว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพสูงมาก สูงกว่าวิตามินซีถึง ยี่สิบ เท่า และสูงกว่าวิตามินอีถึง ห้าสิบ เท่า ลดการเกิดอนุมูลอิสระ ต้านการผลิตเม็ดสี ช่วยให้ผิวกระจ่างใส สร้างไฮยาลูโรนิกแอซิด ช่วยลดเลือนริ้วรอย Pycnogenol มาเสริมพลังการทำงานให้กับ Tranexamic Acid จึงทำให้ Transpire Radiance Serum เป็นเซรั่มที่ทรงพลังที่สุด เพราะว่า Tranexamic Acid จัดการที่ปลายเหตุ นั่นคือบล็อกการสร้างและการส่งผ่านเม็ดสีเมลานิน ในขณะที่ Pycnogenol จัดการที่ต้นเหตุ Pycnogenol ทำหน้าที่เป็น Super Antioxidant Shield ที่ปกป้องซ่อมแซมความเสียหายอันเกิดจากแสงแดดและการอักเสบ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ฝ้าเข้มขึ้น ทำให้ Transpire Radiance Serum เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี สามารถจัดการฝ้าได้ทั้งระบบ อยากรู้เรื่องผิวเพิ่มเติม กดติดตามช่องเราไว้เลยค่ะ